สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกรายการ Cyber Channel และท่านผู้ชมรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับรายการ Cyber Channel จะมาสอนวิธีการเติมเงินเข้า g wallet แอปเป๋าตังนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิก และพ่อแม่พี่น้องรวมไปถึงประชาชนทั่วไปนะครับ ที่กำลังใช้งานแอปเป๋าตังอยู่นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้รับสิทธิ์ 3,000 บาทนะครับ จากโครงการคนละครึ่งของภาครัฐนะครับ ที่กำลังฮิตกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะได้รับสิทธิ์เงิน 3,000 บาท จากโครงการคนละครึ่งจากภาครัฐนั้นนะครับ ท่านต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ถึงจะได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง 3,000 บาทจากรัฐบาลนะครับ วิธีการลงทะเบียนนะครับ ให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านดาวน์โหลดแอปเป๋าตังแล้วทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อท่านลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับมาถึงวิธีการเติมเงินเข้า g wallet นะครับของแอปเป๋าตังนะครับ ด้วยนะครับแอป TMB touch ของธนาคารทหารไทยนะครับ และแอป thanachart connect นะครับของธนาคารธนชาตนะครับ บริการนี้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ มาเริ่มธนาคารแรกกันเลยนะครับ ธนาคารทหารไทยนะครับ ผ่านแอป TMB touch นะครับ 1 นะครับ ให้ท่านเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมานะครับ แล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ 2 นะครับ ให้ท่านกดคำว่า g wallet 3 ให้ท่านกดคำว่าเติมเงินเข้า g wallet 4 เลือกธนาคารทหารไทยหรือว่า TMB นะครับ 5 นะครับ เลือก TMB touch นะครับ 6 คัดลอกหมายเลข G Wallet 15 หลักด้านบนนะครับ โดยกดปุ่มคัดลอกนะครับ 7 นะครับ เปิดแอป TMB touch ขึ้นมานะครับ แล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ 8 นะครับ กดเมนูด้านบนสุดซ้ายมือนะครับ แล้วหาคำว่า โอนเงินพร้อมเพย์นะครับ 9 นะครับ กดคำว่า e-wallet 10 นะครับ กรอกหมายเลข g wallet 15 หลักที่ท่านคัดลอกมานะครับ จากแอปเป๋าตังนะครับ แล้วใส่จำนวนเงินที่ท่านต้องการเติมนะครับ แล้วกดคำว่าถัดไปนะครับ 11 นะครับ อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดคำว่ายืนยันนะครับ ใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันการเติมเงินนะครับ 12 นะครับ เติมเงินเข้า g wallet แอปเป๋าตังได้สำเร็จนะครับ เสร็จสิ้นในการเติมเงินเข้า g wallet แอปเป๋าตังนะครับ ผ่านแอป TMB touch นะครับของธนาคารทหารไทยนะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับ หากท่านมีคำถามก็แสดงความคิดเห็น หรือว่ากดคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เติมเงินเข้า g wallet เป๋าตังด้วยแอป thanachart connect นะครับของธนาคารธนชาตนะครับ 1 นะครับ เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมานะครับ แล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ 2. กดคำว่า g wallet นะครับ 3. นะครับ ให้ท่านกดคำว่าเติมเงินเข้า g wallet 4. นะครับ เลือกธนาคารธนชาตนะครับ 5. นะครับ เลือกแอป thanachart connect นะครับ 6. นะครับ คัดลอกหมายเลข g wallet 15 หลักด้านบนนะครับ โดยกดปุ่มคัดลอกนะครับ 7. นะครับ เปิดแอป thanachart connect แล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ 8. นะครับ เลือกคำว่าเติมเงินนะครับ 9. นะครับ เลือกคำว่าเติมเงิน e-wallet นะครับ 10 นะครับ เติมเงิน e-wallet นะครับ บรรทัดที่ 1 นะครับ ให้ท่านใส่หมายเลข g wallet 15 หลักนะครับ จากแอปเป๋าตังนะครับ ที่ท่านคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ บรรทัดที่2นะครับ ให้ใส่จำนวนเงินนะครับที่ต้องการจะเติมนะครับ บรรทัดที่3นะครับ บันทึกช่วยจำนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ 11 นะครับ อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อย แล้วกดยืนยันนะครับ แล้วใส่รหัสผ่านนะครับ เพื่อยืนยันการเติมเงินเข้า g wallet จากแอปเป๋าตังนะครับ เสร็จสิ้นในการเติมเงินเข้า g wallet ผ่านแอป thanachart connect นะครับ ของธนาคารธนชาตนะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับ หากท่านใดนะครับมีคำถามนะครับ ก็แสดงความคิดเห็น หรือกดคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ หรือจะติชมรายการของเราก็ได้นะครับ รายการ Cyber Channel ของเรานะครับ จะนำคำติชมของท่านนะครับ ไปพัฒนาอีกต่อไปนะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิก และพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ